หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
อุเบกขา บารมีข้อสุดท้ายที่ควรจะสั่งสมคืออุเบกขา หรือการวางเฉย ซึ่งเกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนสติกล้าแข็ง รับสิ่งกระทบ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี แล้วสามารถใช้ปัญญากลั่นกรอง จนเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ได้ จึงไม่ยึด ไม่จับ ไม่นำมาปรุงแต่งเป็นอารมณ์ ไม่ชอบไม่ชัง และไม่ตกเป็นทาสของสรรพสิ่ง สามารถปล่อยวางได้ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี จิตจึงมีอุเบกขา ไม่ปรุงแต่งอารมณ์ ไม่ฟู และไม่แฟบ แต่จะรู้เท่าทัน และอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น คุณธรรม10ข้อ คือ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขานั้น เราควรใช้ร่างกาย ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เป็นเครื่องมือสร้างให้เกิดมีขึ้นให้ได้มากที่สุด ก่อนนอนทุกวัน ควรย้อนกลับไประลึกดูว่า วันนี้ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ได้ประพฤติปฏิบัติบารมีข้อใดไปบ้าง และขาดข้อใดไป เพื่อย้ำเตือนถึงบารมีที่ได้สั่งสมไว้ ให้ชัดเจนในใจ และกระตุ้นให้เร่งสร้างบารมีที่เหลือให้มากขึ้นต่อไป ผู้ที่สั่งสมบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไว้พร้อมแล้ว ย่อมขึ้นชื่อว่าเป็นผู้พร้อมแก่การพัฒนาตน เพื่อการบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ คือการทำห่วงแห่งทุกข์ให้สิ้นไป ตามรอยบาทแห่งพระบรมศาสดาอย่างแท้จริง
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม